สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาฉอยมาขอย ไม่รู้เห็นไหม กระเช้าสีดานะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ กระเช้าสีดา เห็นไม่ชัดเนาะ กระเช้าสีดา เดี๋ยวอาลีจะฉอยนะคะ วันนี้เอาไปปลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะพาเพื่อนๆ ไปดู กระเช้าสีดาที่บ้านเราด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่เราเอาไปปลูกไว้ เยอะเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้อาลี ทำขายนะคะเพื่อนๆ ส่งไปภูเก็ตก็เยอะเลยนะคะ เราหาในป่ายางแบบนี้เนาะ ถ้าไปหาในหุบเขาอะไรแบบนี้คือผิดกฎหมายนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้มันอยู่ในที่ส่วนบุคคล ในสวนของที่พ่อเราตัดยางเนาะ เราก็เลยจะมา ฉอยเอาไปปลูกนะคะขอยเอาไปปลูก สอยเอาไปปลูก
ขึ้นรถเลยมาเนี่ยอยู่
อาลีก็จะขึ้นนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี้อาลีขึ้น เก่งมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้อาลีอ้วนแล้วขึ้นไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ อาลีก็จะขึ้นไปประมาณครึ่งต้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะ สอย มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆจาก ข้างล่างนี่ เดี๋ยวเรารอดูตอนที่อาลีเอาลงมาก่อนนะคะเพื่อนๆ ฟ้ามืดด้วยฝนทำท่าจะตกนะคะ เพื่อนๆถ้าไปหาตามเขานี่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าเอาในสวนของตัวเองแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเอาก็เป็นไม้คุ้มครองนะคะ ต้นกระเช้าสีดา ส่วนมากเขาจะเพาะเนื้อเยื่อเอานะคะ ช่วงนี้เขาจะเพาะเนื้อเยื่อกันซะเป็นส่วนมากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอาลีก็ ไปหาในสวนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆส่งไปที่ ภูเก็ตนะคะ เป็นหลายร้อยหัวเลย มีคนรับซื้อนะคะ ตอนนั้น ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้หาแล้วค่ะ ก็อันนี้อาจจะเอาไปปลูกไว้เองนะคะ เอาไปชมนี่นะคะ ลงมาแล้วค่ะ
หมดกันปีเหรอ
ระวังมดคันนิดนึงนะคะ เนี่ย เอ้ามองจากข้างบนว่าเล็กแล้วค่ะ พอลงมาข้างล่าง โอ้ใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่มีมดด้วยค่ะ ตอนนี้จับไม่ได้นะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเอาใส่กระสอบเอา อันนี้ก็ลงมาแล้ว
หก
ฮอบอะไรวะ ฮอบ เดี๋ยวเอาอีกหัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนูอยู่ไกลๆนู้นเพื่อนๆเห็นไหม
เอาได้มากัน
ตอนนั้น
ตุ้งเลย
โทรศัพท์มันร้อนนะมันโฟกัสไม่ชัดเจน เดี๋ยวเอาลงมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่บ้านด้วย ที่บ้านก็มีหลายหัวค่ะ เราขายไปหมดแล้วนะคะ แต่อันนี้คือเราเอาไปไว้ชมเองนะคะ แดดร้อนด้วยกล้องโทรศัพท์ก็ร้อนนะ หล่นลงมาแล้วค่ะ เสียงดังอึ๊บเลย นี่ค่ะ ได้อีกหัวหนึ่งอะหัวนี้ไม่มีมดหัวเล็กนะคะเพื่อนๆ เราจะไปเลี้ยงไว้
โดนนะ เอา ตรงไหน
ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่อาลีก็จะทำใส่ไม้แขวนนะคะ เอาขุยมะพร้าว เอากาบมะพร้าวมาห่อแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ ที่เราได้มาวันนี้ เราได้มาแค่2หัวนะคะวันนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้นะ เอาแขวนไว้ที่ต้นไม้สวยเร็วมากเลยค่ะ แต่ถ้าแขวนแบบนี้มันจะสวยช้านิดนึงเนาะเพื่อนๆ ถ้ามีต้นไม้ถ้าเราไปปลูกที่ต้นไม้เลยก็จะสวย อันนี้เราแขวนไว้แบบนี้เผื่อว่ามีใครมาซื้อเนาะ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ขายหรอกแต่ว่า ก็ทำเผื่อๆไว้ เนี่ยค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวหุ้ม แล้วก็ใช้ อะไรใช้ ยางรถเก่านะคะ มาตัดรัด นี่ ที่บ้านเราก็ไม่ค่อยเหลือแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็มีประมาณ 3-4 หัวนะพี่นะ จะพาเพื่อนๆเดินไปดูแต่ว่าฝนตก ฝนตกอยู่เพื่อนๆ
งาน
ฝนตกอยู่ตอนนี้ เนี่ยค่ะอาลีก็จะเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราได้มา2หัว อีกหัวหนึ่งนะ
เอา
หัวนี้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะ ทำเบาๆนิดนะเพื่อนๆมันจะได้ไม่ช้ำแต่ก็ต้องรัดให้แน่นแหละ อันนี้ก็ทำแบบนี้เมื่อก่อนทำแบบนี้นะครับส่งขายนะเพื่อนๆ เมื่อก่อนตอนเขาฮิตมากๆดังมากเลย เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ก็พอหาได้บ้างค่ะไม่มาก
มันจงมันดี
เท่าไหร่ นี่ค่ะหัวหนึ่งของเราเลี้ยงไว้นานแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เรารัดข้างในมันเนาะรัดตั้งแต่มันอยู่เนี่ยมีกลีบเดียวเราเอามาตอนนั้นเนี่ยเรารัดตรงนี้เพื่อนๆ เนี่ยรัดข้างในแบบนี้ เห็นไหมและอันนี้เราเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันแตกออกมา2ใบเลยปิดเชือกที่เราแขวนแล้วตอนแรกเนี่ยค่ะ หัวใหญ่ๆเราขายไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแต่เราถ่ายรูปไว้เยอะเลยเดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆดูท้ายคลิปนะคะใครที่อยากจะชมหัวสวยๆนะเพื่อนๆนะ อยู่ท้ายคลิปจะมีนะคะ แล้วก็หัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย
ก็แมงกับเราเยอะ
หัวนี้ก็เลี้ยงมาได้สักพักแล้ว เราเหลือแค่ 3-4 หัวนะคะที่สวนเรา
นี่มันก็เล่าไม่ได้ล่ะ
มีหัวนี้นะคะเพื่อนๆเหมือนมัน เมื่อก่อนนี้มันถูกแดดมากนะคะ เราก็เลยเอามาย้ายมาไว้ในร่มเนี่ยกำลังจะแตกใบเขียวๆขึ้นมา หางมันสวยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าใบมันไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็มีหัวนี้ทำท่าไม่รู้จะติดไหม เอามาไม่นานแล้วเพิ่งเอามานะอันนี้ ไม่รู้จะรอดไหมนะคะเพื่อนๆเนี่ย ของเราก็มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆหัวนี้เราแขวนไว้ที่ต้นสตอนะคะเพื่อนๆเนี่ย มีเฟิร์นด้วยมีเฟิร์นติดมาด้วย มีเฟิร์นแล้วก็มีข้าหลวงด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยฝนก็ตกอยู่กลางลมอยู่ หัวนี้ใหญ่นะคะเพื่อนๆตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดนะตอนนี้ก็รอดอยู่ค่ะ เนี่ย หัวใหญ่นะคะ มาอยู่ต้นสตอได้สักพักแล้วนะคะ แล้วก็มีข้าหลวงติดมาด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย มีเฟิร์นข้าหลวงด้วยนะคะ แล้วก็มีเฟิร์นนี้ หัวใหญ่เลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ใครอยากดูหัวสีดาดูท้ายคลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ